สำคัญทีเดียว เราจะต้องมีส่วนร่วมในการสร้าง ผู้นำในการฟื้นฟูศีลธรรมโลกนะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องสำคัญเราจะฟังผ่านกันไม่ได้เลย ศีลธรรมมีความจำเป็นสำหรับโลกใบนี้มากทีเดียว ถ้ายุคใดมนุษย์เสื่อมจากศีลธรรมเนี่ยจะโดยเฉพาะศีลข้อสามนี่นะจ๊ะ จะทำให้เกิด ทำให้ กัปวินาศด้วย น้ำนะจ๊ะมีน้ำกรดเกิดขึ้น ทำให้เทวดาเดือดร้อนนะ พรหมด้วยมนุษย์เนี่ยสามารถทำให้เทวดาและพรหมเดือดร้อนได้นะจ๊ะเนี่ย วันน้ำกรดท่วมโลก หมดนี่ ท่วมต่อไปโน่น ถึงสวรรค์ทุกชั้น ถึงพรหมโลกบางชั้นเลยนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะพญามารยาว เนี่ยสอดกิเลสมาให้บังคับมนุษย์ ให้ทำผิดศีล โดยเฉพาะข้อนี้จ้ะ น้ำเมาก็ดีหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับน้ำพวกนี้ แล้วก็รวบรวมเอา เอา วิบากกรรมทั้งหลายนี่ มารวบรวมแล้วก็ส่งผลทีเดียวนี่ เกิดอย่างกัปวินาศต่างๆนี่เป็นเรื่องที่เราจะดูเบาไม่ได้จ้ะ จึงรีบด่วนที่จะต้องรีบสร้างผู้นำในการฟื้นฟูศีลธรรมโลก นี่จ้ะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว ปีที่แล้วเรามอบทุนการศึกษากี่ทุนเนี่ยจะใครจำได้มั้ง แสนทุนหรือเท่าไหร่เนี่ย ประมาณนี้เนอะ ทำทั้งทีที่ทำเยอะๆอย่างนี้นะนึก ทีไรเราก็จะได้ปลื้มแล้วก็จำง่าย ถ้าเออวันนั้นทุนหนึ่งปีนั้นอีกสองทุน นี่เนาะกว่าจะได้ครบสิบทุนก็ ซีก่อนเนาะมันถ้าเออปีนั้นแสนทุน อีกปีนี้อีกสองแสน อะไรอย่างนี้เนาะอย่างนี้ปลื้มไหม เออนี่สำคัญทีเดียว